สวีวีวีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ The WitchDoktor หรือหมอผีสามัญประจำบ้านของทุกท่านอีกแล้วนะจ๊ะสาว วันนี้นะจ๊ะข้าพเจ้าจะพาท่านไปโจ๊ะพรึมๆนะคะกับเทคนิค manifestation ที่แสนง่ายนะจ๊ะดูปากหมอสีนะคะแสนง่ายง่ายมากง่ายมากแสวเอ่อซึ่งมันเป็นเทคนิคนะคะของ Neville Goddard นะคะที่ชื่อว่า Isn't it wonderful นะคะแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่าแบบเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่เราได้พบกันไม่ใช่ เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เทคนิค Isn't it wonderful เนี่ยนะคะ มันถูกออกแบบมาเพื่อคนที่อาจจะรู้สึกว่าการ visualization หรือว่าการจินตนาการในการใช้ภาพเนี่ยมันยากไป หรือว่าใครก็ตามนะที่มองหาวิธีการ manifestation แบบง่ายๆนะ แบบไม่ยากมากแบบไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะจ๊ะ เพราะมันแค่ใช้ความรู้สึกแล้วก็คำพูดประโยคเดียวก็คือ Isn't it wonderful นะคะมันช่างอัศจรรย์จริงๆ ใช่ไหมล่ะ ถ้าแปลเป็นไทย ถ้าเกิดใครมีคำแปลไทยที่มันดูเป็นธรรมชาติสำหรับคนไทยมากกว่านี้นะ ก็พูดไว้ในคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ เพราะว่านี่ก็ตันแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ เอ่อ เราเนี่ยไม่ต้องระบุด้วยซ้ำนะคะว่ามันอัศจรรย์อะไร แต่แค่พูดมันด้วยใจนะจ๊ะ แล้วก็รู้สึกให้ได้เหมือนว่าเราได้รับสิ่งนั้นๆแล้วนะจ๊ะ มันเป็นการเหมือนคล้ายๆแบบทิ้งปริศนาธรรมให้ subconscious mind นิดนึงนะว่าไม่อัศจรรย์อะไรวะ มันเพ้อเจ้ออะไรของมัน แต่ว่าถ้ามันอัศจรรย์เราก็ต้องหาวิธีทำให้มันรู้สึกอัศจรรย์จริงๆสิ อะไรประมาณนี้นะ เทคนิคนี้นะคะ เปลี่ยนโฟกัสจากความขาดแคลนนะคะ เป็นความอิ่มเอมล่วงหน้านะ อย่างที่บอกว่าพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดี มัน isn't it wonderful แบบ life แบบโอ้โห so dollar อะไรเงี้ย subconscious นะคะ มันไม่ มันไม่สนใจนะคะ ว่าเราจะ fake ไม่ fake หรืออะไรยังไงนะ แต่ว่าถ้ามันรู้สึกได้จริงๆแล้วเนี่ย subconscious mind นะ มันก็จะไปหาวิธีการนะ ให้เราได้ isn't it wonderful จริงๆนะ ในโลกสามมิติ อ่า ตามคำสอนของ Neville นะคะ จินตนาการบวกความรู้สึกเนี่ย มันก็คือความจริงในโลกสามมิติหรือว่าใน simulation คนส่วนใหญ่นะคะ จะมีความสุขเมื่อได้นะ แต่ในเทคนิคนี้นะสอนให้เรามีความสุขก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเข้ามาในชีวิต เทคนิคนี้นะคะทำให้จิตเราเนี่ยหลุดออกจากข้อจำกัดในปัจจุบันนะคะ แทนที่จะไปโฟกัสกับสิ่งที่เรายังไม่มีเนี่ย เราจะหันมารู้สึกยินดีกับสิ่งที่เราปรารถนาราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ You rise to a higher level of consciousness by taking your attention away from your present limitations and placing it upon that which you desire to be. ท่านจะยกระดับจิตของท่านเองขึ้นไปได้โดยการนำความสนใจออกจากข้อจำกัดในปัจจุบันของท่าน แล้วหันไปจดจ่อกับสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเป็น Do not attempt this in daydreaming or wishful thinking, but in a positive manner.
อย่าทำสิ่งนี้ด้วยการฝันกลางวันหรือคิดเพ้อเจ้อเพ้อฝัน แต่ให้ทำด้วยท่าทีที่เป็นพลังบวก Claim yourself to be the thing desired จงประกาศกับตัวท่านเองว่าท่านคือสิ่งที่ท่านต้องการ I am that no sacrifice, no diet, no human tricks. เราเป็นโดยไม่ต้องเสียสละ ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องใช้กลยุทธ์ใดๆของมนุษย์ทั้งสิ้น All that is asked of you is to accept your desire. ทั้งหมดที่ท่านต้องทำก็คือยอมรับความปรารถนานั้น If you dare to claim, you will express it. หากท่านกล้าที่จะอ้างสิทธิ์ในมัน ท่านก็สามารถจะแสดงออกมาเป็นสิ่งนั้นได้ เนวิลนะคะได้แชร์เรื่องจริงของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เธอเป็น New Yorker นะ อายุ ห้าสิบห้า ปี ผู้หญิงคนนี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยชีวิตนางเนี่ยพังมากเลยนะคะ ก็คือตกงาน หนี้ก็ท่วมหัวนะคะ ค่าเช่าก็ค้างเติ่งนะหลายเดือนนะคะ สำคัญก็คือไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนเนี่ยคอย support สนับสนุนเลย ชีวิตของเธอนะคะเหมือนจิ๊กซอว์ที่ไม่มีชิ้นไหนต่อเข้ากันเลย แต่ช่วงเวลาที่เธอแบบชีวิตพังทลายแทบไม่เหลืออะไรเลยแหลกสลายลงไปกับตานะ เธอก็ได้ไปฟังบรรยายของเนวิลนะคะ และจุดจุดนั้นแหละก็คือจุดที่เธอนะคะเริ่มกลับมากอบกู้เอกราชของเธอเองนะจ๊ะ ท่ามกลางความมืดมิดชีวิตมืดบอดนะ เธอก็เริ่มกระซิบกับตัวเองทุกคืนว่า Isn't it wonderful that something marvelous is happening to me now? เธอไม่รู้หรอกนะคะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่เธอแค่รู้สึกมันอย่างแท้จริง คืนแล้วคืนเล่านะคะ เธอเริ่มรู้สึกสงบ มีความสุข แล้วก็เต็มไปด้วยพลังนะ แม้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่ภายในเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะจ๊ะ เธอก็พูดมันไปเรื่อยๆนะทุกวันนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะจ๊ะสาว แล้วสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นจริงๆจ้า วันหนึ่งเนี่ยเธอบังเอิญเจอเพื่อนเก่านะที่ไม่ได้เจอมานานหลายปี เพื่อนคนนั้นน่ะมานิวยอร์กพอดีนะคะ แล้วก็ได้แวะมาเจอเธอนะคะ แล้วก็หลังจากที่พบเพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่กี่วันถัดมานะคะ มีเช็คมูลค่า สองพันห้าร้อย ดอลลาร์เนี่ยส่งมาถึงหน้าบ้านเธอ ซึ่ง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นี่สมัยปูนปูนะคะ สมัย Neville Goddard นี่คือเยอะมากนะคะ ซึ่งเช็คและอันเนี้ยมันเป็นของขวัญจากเพื่อนคนนั้นแหละที่เคยที่เจอกันเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็ไม่มีคำอธิบายอะไรนะคะ นอกจากว่าเขาเขียนแค่ว่าอยากจะช่วยเธอเท่านั้น เธอถึงกับน้ำตาไหลนะ เพราะว่ามันมาถึงในวันที่เธอต้องการที่สุด และจักรวาลนะคะ ยังมีโบนัสนะคะ โบนัสแถมนะคะ จักรวาลไม่หยุดเท่านี้นะคะ เพื่อนคนนั้นน่ะได้เล่าเรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้เพื่อนอีกคนที่รู้จักกันกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยฟัง ชายคนนั้นนะคะ เพียงแค่ได้ยินนะคะว่าเธอเนี่ยกำลังลำบาก ก็ตัดสินใจนะคะ ส่งเช็คให้เธอทุกเดือนนะคะ เป็นเวลา สอง ปีเต็ม เพื่อให้เธอเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินนะ โดยไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรเลย อ่า คือใต้ตั้งตัวเลยพูดง่ายๆ โลกที่เคยมืดมนนะสำหรับผู้หญิงวัย ห้าสิบห้า คนนี้นะก็เริ่มเต็มไปด้วยแสงอบอุ่นนะของความเอื้อเฟื้อที่คาดไม่ถึง เทคนิคง่ายๆเลยที่เธอฝึกซ้ำทุกวันนะคะไม่เพียงแต่เปลี่ยนสถานการณ์ทางการเงินของเธอนะคะแต่ยังปลุกศรัทธาในความดีของผู้คนแล้วก็ทำให้เธอเชื่ออีกครั้งว่าจักรวาลเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกับเธอเสมอ รถก็ได้ซ่อมนะคะหนี้ก็ถูกจ่ายเรียบนะคะค่าเช่าเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะจัดการเรียบร้อยนะคะแล้วก็เธอเนี่ยได้มีชีวิตที่มั่นคงขึ้นนะคะโดยไม่ต้องทำงานเลยด้วยซ้ำไป ทั้งหมดนี้นะคะเริ่มจากคำพูดคำเดียวก็คือ Isn't it wonderful เป็นเรื่องมหัศจรรย์ เทคนิคนี้ทำงานยังไงนะคะ Isn't it wonderful เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการ manifest นะคะแต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากภายในนะเปลี่ยนทัศนคติจากภายในของเรา มันสอนให้เรานะคะเข้าใจว่าเมื่อเรากล้าที่จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ได้เปิดประตูให้จักรวาลนะส่งความอุดมสมบูรณ์ส่งเงินส่งเพื่อนส่งใครก็ตามเนี่ยมาช่วยกอบกู้เอกราชของเรานะคะ สังเกตว่าเวลาที่เรา manifest ปกติเนี่ยเอ่อเราใช้ แซท ใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไป visualize affirm ใช่ไหมสร้างจินตนาการ live in the end สร้างฉากในตอนจบว่ามันจะเป็นยังไงแล้วรู้สึกใช่ไหม อย่างเช่นถ้าสมมุติเราอยากได้รถเราก็ต้องจินตนาการว่าเราขับรถเราอยากได้บ้านเราก็จินตนาการว่าเราอยู่ในบ้านหลังนั้นใช่ป่ะแต่ Isn't it wonderful เนี่ยมันเป็นแบบอารมณ์แบบ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยคือแม่งรวมทุกอย่าง คือกูไม่รู้แหละปัญหากูเยอะอะกูแบบมีทั้งหนี้มีทั้งอะไรนะค้างค่าเช่ามีทั้งเอ่อ รถก็ก็พังใช่ไหมต้องการซ่อมอะไรอย่างเงี้ย คือรวมทั้งหมดผู้หญิงคนนี้เอาไปตูมเดียวปุ๊บ Isn't it wonderful ทุกอย่างแม่ง sorted ก็คือทุกอย่างได้รับการจัดการหมดเลย ไม่ต้องมานั่งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คืออ๋อ visualize คนมาจ่ายค่าเช่า visualize ได้งาน visualize ได้อ่าเช็คอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม visualize ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมา visualize ทีละอันแต่เขารวมทุกอย่างไว้แล้วจักรวาลเนี่ยหาทางให้เขาเอง เก็ตไหมเก็ตไหม วิธีฝึกก็ง่ายมากเลยนะจ๊ะก็เหมือนกับการที่เราก่อนนอนทุกคืนนั่นแหละค่ะตอนเรานอนหลับลงไปหลับตาแล้วเราเริ่มเข้าสภาวะ แซท หรือว่า state akin to sleep ปั๊บเนี่ยถ้าเราปล่อยความกังวลนะคะทุกอย่างออกไป ก็มีแนะนำประมาณว่าถ้าสมมุติว่านึกไม่ออกก็คือให้ลองนึกภาพ กล่องมีกล่องอยู่หน้าคุณหนึ่งอันแล้วคุณก็ใส่ปัญหาทั้งหมดลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วคุณก็ปิดกล่อง แล้วก็คุณก็กระซิบกับตัวเองนะเบาๆนะจ๊ะสาวหรือไม่ก็กระซิบกับตัวเองในใจก็ได้นะจ๊ะว่า มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆที่สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับฉันตอนนี้ Isn't it wonderful อ่าเหมือนที่ผู้หญิงคนนี้พูดนะฮะแล้วก็พูดซ้ำๆนะคะจนหัวใจของเราเนี่ยรู้สึกเบาสบาย แล้วปล่อยให้ความศรัทธาเนี่ยนำคุณนะคะเข้าสู่ห้วงนิทรา โอ้พูดเป็นกลอนมาเทียว ทำแบบนี้ทุกคืนนะคะ แล้วเราเนี่ยจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะที่ค่อยเติบโตเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เทคนิคนี้นะมันไม่ได้เป็นแค่คำพูดนะ แต่มันเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตเลย ที่เตือนให้เราเนี่ยรู้รู้ตัวนะคะว่าในทุกช่วงขณะของชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องมหัศจรรย์ซ่อนอยู่เสมอนะจ๊ะ เทคนิคนี้มีจุดเด่นยังไงคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องมีภาพในใจชัดเจนนะคะ ไม่ต้องใช้จินตนาการเลิศเลอ perfect สูงส่งนะจ๊ะ ไม่ต้องแบบมานั่งคำนวณรายละเอียดนะว่ามันจะต้องเป็นอะไรยังไง แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องได้สิ่งไหนแน่ๆเพื่อมาแก้ปัญหาของเรา เช่นที่บอกไปเจ๊คนนั้นใช่ไหมมีแบบปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องหนี้สิน เอาทุกอย่างแม่งมารวมยำรวมกันหมดเลยค่ะ แล้วก็บอกว่า Isn't it wonderful จบ จบเลย แล้วก็ปล่อยนะ ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของจักรวาลหรือพระเจ้าหรือคนต้มฟิลหรืออะไรก็ตามแต่นะ ไปจัดมาให้เรา ขอแค่เรารู้สึกดี แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขานี่หมายถึงจักรวาลพระเจ้าจิตใต้สำนึกนะจะรู้สึกว่าอ้าวมันรู้สึกดีอะไร งั้นก็ต้องทำให้มันรู้สึกดีจริงๆสิ นึกออกปะเออ โอเคนะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากจะฝากข้อคิดสำคัญนะคะสำหรับเทคนิค Isn't it wonderful เนี่ยให้ทุกท่านนะจ๊ะสาว ก็คือ manifestation เนี่ยมันไม่ใช่การที่เรานั่งภาวนานั่งขอ นั่งอ้อนวอนแล้วรอนะจ๊ะ มันคือการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นกับสิ่งที่เราปรารถนาอยากมีอยากเป็นนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าถ้าเราเนี่ยไม่เปลี่ยน inner self ไม่เปลี่ยนจากภายในเนี่ย ภายนอกมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหม มันยากกว่าการเปลี่ยนภายนอกอีกนะ ใช่ไหมการเปลี่ยนภายในใจเนี่ย เพราะว่าเราแบบต้องแบบขุดทุกอย่างขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งก็มันเป็น process ที่มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ manifest ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆ ค่อยๆ เรียบเรียงกันไป ค่อยๆ หาวิธีการนะคะ หาเทคนิคที่มันเหมาะกับตัวเองนะ เทคนิคที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้สึกขึ้นมา ที่ Neville Goddard เขาบอกว่า feeling is the secret ทุกเทคนิคนะคะที่ที่หมอแบบเอามาในณจุดจุดนี้นะ ก็คือว่าเพื่อให้ช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะภายใน ถ้าเกิดใครมีเทคนิคที่เหมาะกับตัวเองค้นเจอแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ใครมี feedback อะไร อยากแนะนำเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครมีคำแปลที่มันแบบดูเป็นธรรมชาตินะสำหรับคำว่า isn't it wonderful เนี่ยที่เป็นภาษาไทยนะคะ ก็อยากให้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้แบ่งปันเพื่อนๆกัน นึกออกปะอืม นี่ก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันนะว่าจริงๆมันมีอะไรที่มันเหมาะกว่านี้ไหม ไม่ใช่แบบเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะร้องเพลง ถ้าเกิดใครรู้ว่ารุ่นไหนนี่ก็คือรุ่นนั้นแหละค่ะ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้นะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างในชีวิตของทุกคนนะ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ไปหมด ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ